สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ KIDKUNG Expert Mining นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวการ์ดจอนะครับ RTX Gaming Trio นะครับของค่าย MSI นะครับ ก็ตัว sink นะครับก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ นะฮะขนาดน่าจะประมาณเกือบ 2 นิ้วได้นะครับ ในการกินไฟนั้นจะใช้เป็น มินินะครับ PCIe นะครับสำหรับการกินไฟเข้าซึ่งน่าจะเกิน 300 วัตต์นะครับ แล้วก็มีขนาด heat pipe นะครับที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ อยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ 8 เส้นนะครับ ก็ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเจ้าการ์ดจอตัวท็อปนี้จะมาด้วยแรมนะครับ GDDR6 นะครับ 24 กิกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการนะครับ เจ้าการ์ดจอรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อมาทางฝั่ง KIDKUNG Expert Mining ได้เลยนะครับ เราก็จะดีจัดส่งให้